ครับวันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน ทำไปบ้างละสำหรับย่ามพระวันนี้มาต่อกันนะครับ เป็นงานอีกวันหนึ่งนะฮะตอนนี้ผม ถักโลโก้ไปเรียบร้อยทำช่องซิป ทำด้านในเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ยังดูไม่สวยนะครับ แล้วก็ส่วนสายของของย่ามตัวนี้ผมเลือกเป็นโทนสีเขียวลายไทยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นผ้าลายไทย นะฮะตอนนี้ยังไม่ได้เย็บนะครับ เป็นซับเฉยๆจะเป็นด้านใน วันนี้ผมจะมาทำซับด้านในของตัวย่ามนะครับ ด้วย ผ้านะครับ ไปดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับ ครับผ้าซับในที่ผมเลือกมาซับเป็นตัวย่ามจะเป็นผ้าโทนสีน้ำตาลเป็นผ้าผืนนี้นะฮะ เรามาดูครับว่า ขั้นตอนต่อไปเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็จะตัด ผ้า ครับเหตุผลที่ผมใช้เป็นซับผ้า อ่าย่ามตัวนี้เป็นย่ามหนังนะครับ เพราะว่าผมถ้าผมเอาเป็นซับหนัง น้ำหนักจะเยอะเกินไปนะครับ น้ำหนักของตัวกระเป๋าจะเยอะเกินไป แล้วก็ จะมีความหนามากเกินไป ผมก็เลยเลือกที่เป็นซับผ้านะครับร้อยครับ แล้วก็ก็จะใส่ อาจจะใส่เป็นลูกหนังนะครับ เป็นลูกหนังเป็นหนังกลับสีน้ำตาลนะไปรอชมกันต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ได้เตรียมตัวซับในเป็นเป็นหนังนะฮะ ตอนนี้เราจะยับ เราจะเย็บ เอ้ย จะยับเหมือน <laughs> เย็บเป็นใส่ผ้าตัวนี้นะ สองด้านนะครับ เป็นลูก เป็นซิปหนึ่งอัน แล้วก็เป็นช่องใส่โทรศัพท์ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่อง iPad ตอนนี้ผมเย็บลูกกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะประกบเข้ามาแบบนี้นะครับ เป็นลูกด้านหลัง แล้วผมก็จะเย็บด้านนี้ เย็บด้านนี้ ก็จะเป็นซับในของย่ามแล้วครับ ตอนนี้เราได้ทำการเย็บลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปขั้นตอนผมก็จะประกอบตัว ตัวของย่ามนะครับ กับสายนะ ตัวนี้นะครับ ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ นะแล้วจะประกอบ เย็บติดเลย เย็บติดเข้ากันนะครับ ผมจะไปแบบเร็วๆเนาะเดี๋ยวตัดมาอีกแว็บหนึ่งก็ผมจะ มาให้ดูนะครับ ตอนก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ว้า
นะครับ ตอนนี้เป็นรูปร่างแล้วนะครับ
ว
เป็นรูปร่างย่ามแล้ว แต่ว่า ด้านในยังไม่เรียบร้อยนะครับ ด้านในยังไม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่ซับในครับผม เดี๋ยวผมใส่ซับในก็จะเกือบเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายละ ตอนนี้กำลัง เตรียมที่จะเย็บซับใน ไปรอชมกันต่อ ตอนนี้ย่าม เย็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ด้านในเป็นซับหนังลาย เอ้ย ซับผ้าลายไทยนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ สีเทา นะครับ ตอนนี้พิเศษตรงว่ามันจะมีฝาล็อกครับ ล็อกแบบนี้ครับ ตามเหมือนในแบบที่ผมกำหนดไว้ เป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้ต้องไปเย็บถักมืออีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ เป็นขั้นตอนสุดท้ายใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้ผมตัดชิ้นงานเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นหูล็อกของย่ามนะครับ ผมจะตอกด้วยซ่อมเขียงนะครับ หกมิลนะครับ ตัวนี้ นะฮะ ผมตอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปสู่กระบวนการ ถักอีกทีหนึ่งแล้วก็มาประกอบ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย ย่ามของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของย่ามก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นหนังแท้ทั้งใบเลยนะซับในผมทำเป็นซับผ้าสีเขียวครับ เพราะว่าโลโก้ของผอ.จะออกเป็นสีเขียวนะฮะ เราก็แทรกด้านในเป็นสีเขียวนิดหน่อยนะครับ ส่วนในย่ามจะเป็นซิปครับ นี่ครับปากสีน้ำตาล ข้างในมีซิป ปิดรูดนะครับ ใส่ iPad แล้วใส่โทรศัพท์ แล้วก็มีช่องซิปหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีโลโก้ ตัวนี้ครับ โลโก้เห็นไหมฮะ โลโก้ถักขอบด้วยด้ายเทียนอย่างดีนะ มันจะมีความนูนมีมิตินะครับ เนี่ย อย่างที่ผมบอกไว้ แล้วก็มีซิป ตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์ใส่อะไรก็ได้ ตอนนี้เสร็จเป็นสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยครับ นะ ผมจะสะพายให้ดูนะครับ ลักษณะงานก็จะเป็นอย่างนี้ เรียบร้อย พร้อมส่งครับ ตัวนี้พร้อมส่ง เดี๋ยว ท่านผอ.ก็จะมารับเองที่ร้านนะฮะ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ หรือพี่ๆท่านใดต้องการผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ หนังแท้ทุกชนิดก็ติดต่อมาได้เลยครับ Facebook ทางด้านล่างนี้นะครับ กระเป๋า ร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ผมจะเอาคลิปใหม่ๆ มาลงให้พี่ๆน้องดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆ ไม่ซ้ำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ วันนี้ขอสวัสดีครับ
ย่ามใบนี้เป็นการผลิตจากวัสดุหนังแท้นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุคงทนนะครับ ไม่ใช่เป็นวัสดุที่เป็นวัสดุกับพวกพลาสติกหรืออะไรเนี่ยฮะนั่นนี่ก็คือที่ตัดเป็นย่ามเนี่ยเป็นการอนุรักษ์นิยมด้วยคนโบราณของเราเนี่ยจะนิยมใช้ย่ามในการใส่สิ่งของนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเรามาเนี่ยนะฮะผมก็เห็นว่าอันนี้ได้ทั้งอนุรักษ์นิยมด้านประเพณีสอง เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นวัสดุที่ใช้ได้นานหลายปีนะฮะลูกนึงเนี่ยใช้ได้เป็นสิบปีนะครับแล้วก็คงทนกว่ามันจะเสื่อมสภาพไปเนี่ยฮะนี่เป็นการที่ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่านะครับตอบโจทย์ในเรื่องของ ยุคสมัยนี้นะครับซึ่งเป็นกระแสของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็ขอฝาก ทุกท่านถ้าหากจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมที่จะใช้ภาชนะเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้เรารณรงค์มาใช้ภาชนะในเรื่องของผ้าก็ดีกระเป๋าผ้าก็ดีหรือกระเป๋าหนังแท้อย่างนี้ก็ดีนะฮะอันนี้เพราะว่าเป็นทำมาจากหนังหนังสัตว์แท้นะครับอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือที่นี่เนี่ยที่ผมสัมผัสมาที่ผมได้มาลองใช้บริการของร้านน้องชัยเนี่ย ราคาของเขาไม่แพงราคาของเขาเป็นมิตรภาพนะครับแต่คุณภาพของเขาเปี่ยมมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณผอ.ครับผมที่ให้ แนวคิดครับดีๆ ขอบคุณครับ